คือวันนี้เราก็เอาของดีของแต่ละเขตนะ มาให้น้องๆพี่ๆอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัสดุ ที่เราไปสนับสนุนเรื่องของพวกเศษฟาง พวกวัสดุ ที่เหลือจากการเกษตร เอามาทำเป็นพลาสติกทั้งหมดเป็นแก้วน้ำเป็นชามเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เอามาแนะนำเพราะว่าเรากำลังสนับสนุนเกษตรกรให้ใช้นะคะเศษวัสดุนะคะรณรงค์เรื่องของการ ไม่เผาเอาเศษวัสดุมาผลิต สินค้าเป็นไบโอพลาสติกแทนพลาสติกนะคะ แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้ด้วยนะคะ ลองชิมน้ำ
ประชาธิปไตย
butter อะไรนะ
พี่ปุ่นบอกว่าน้ำประชาธิปไตย
อ๋อนะพี่ปุ่นบอกน้ำประชาธิปไตย Butterfly Pea Lemonade แต่ว่า คนตั้งว่าน้ำประชาธิปไตย สีม่วงเกี่ยวกับประชาธิปไตยป่ะ
เขาถามว่า อันนี้อะไรก็อธิบายไปว่าเป็นอัญชันมะนาว เขาก็บอกว่ามันรวมกันอะไรเงี้ยหลายๆสีก็จะบอกว่าใช่น้ำประชาธิปไตยหรือเปล่าผมก็บอกว่าใช่ใช่ก็เอาส้มเอาแดงเอา
ใช่
ม่วงเอาหลายๆสีไปใส่กันแล้วมันออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่น้ำเงิน ต้องมีน้ำเงินด้วย มันก็จะเป็นลองผสมดูไหมคะผสมแล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้จริงๆ
เขาบอกว่า ตื่นเช้ามางัวเงียงัวเงียให้กินกาแฟส้มก็จะตาสว่าง แล้วก็พอถึงเวลาจะไปทำงานก็กินช็อกมิ้นท์เข้าไปหน่อยก็จะเย็นปากสดชื่น
แต่กลางวัน
แล้วก็ กลางวันก็ร้อนๆก็กินในนี้กินไปทั้งวันเลย
ร้อนๆ คลายร้อนเลย
ใช่
คลายร้อนนะคะเดี๋ยวชิมนะคะ